ก็จริงนะที่ว่าเธอต้องโดดเดี่ยวเพราะเพื่อนเธอไม่ได้มาโดดด้วย แต่วันนี้ฉันเห็น มีเพื่อนของเธอหลายคน ที่ร่วมโดดกับเธอ ทำงานไป กระโดดโลดเต้นสนุกสนานไปกับการทำงาน เพื่อนนี่มีความสำคัญจริงๆนะ องค์ประกอบปัจจัยหลักๆสำคัญจริงๆ คือการมีเพื่อนที่ดี ทำงานไป สนุกสนานไป มีความสุขสนุกกับการทำงานไป นับว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้จริงๆนะ ไม่จำเป็นต้องทำงานไปเครียดไป ไม่จำเป็น ที่จะต้องรู้สึกมุ่งมั่นเสียจนลืมความสุขบนเส้นทางของการทำงาน หลายคนอาศัยการทำงานนี่แหละ ในการหาความสุขให้กับชีวิตไปด้วย แต่หลายคน ก็มักจะท้อใจว่าการงานมันเยอะเกินไป ฉันไม่มีเวลาไปหาความสุขเลย วันนี้เธอมีเพื่อนที่ร่วมโดดด้วย เธอจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เรามีเพื่อนที่ร่วมโดดกันหลายคน วันไหนที่รู้สึกโดดเดี่ยว อาจเป็นเพราะเพื่อนไม่ได้มาโดดด้วย วันนี้เรามีเพื่อนร่วมโดด เพื่อนร่วมความสุข เพื่อนร่วมทำงาน เพื่อนร่วมอุดมคติกันมากมาย อนุโมทนากับโรงเรียนเนินทรายวิทยาคม ช่วยงานวัดวันนี้ ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ ที่งานศพของคุณแม่ประทุมครุฑอรัญ อายุ แปดสิบห้า ปี วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบสอง สองสองหนึ่งหนึ่งหกหก วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ตัวเลขตรงกัน นะตรงกันทั้งวันที่ตรงกันทั้งเดือนแล้วก็ตรงกันทั้งพศ ในโยมเมนที่วัด วัดไซทอง ยังถือว่ายังรักษาธรรมเนียมแบบโบราณโบราณอยู่ นะบ้านเราก็จะมีหนองสโหนมีไซทองที่จะมี เมนแบบนี้เขาเรียกเมนอะไรนะ ฮะ คุณน้อย ที่ที่ครอบศพแม่เนี่ยเขาเรียกว่าเมนอะไรนะพระอาจารย์ลืมเรียก
เออเรือนหลวงค่ะ
เรือนหลวงใช่ไหม อืม นะเรือนหลวงข้างในก็จะเป็นเนี่ยเขาประดับประดาได้สวยงามดีซึ่งก็ไม่ใช่ว่ามีราคาแพงจนเกินไปเนาะ
ค่ะ
แต่เราก็ทำให้แม่ได้สวยที่สุดแล้ว พรุ่งนี้ครบวัน
วันวันเกิดพอดีค่ะ
พรุ่งนี้ครบวันเกิดแม่พอดี
ค่ะอายุแปดสิบห้าพอดีค่ะ
แปดสิบห้าเต็มในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะปลงศพแม่พรุ่งนี้ด้วยพอดีเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
พระอาจารย์เจอมาหลายศพแล้วเหมือนกันนะที่ว่าปลงในวันที่วันเกิดพอดี แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกเสียดายเนาะว่าแม่แม่ขึ้นแปดสิบห้าไม่รอด
ค่ะ
นะก็ถือว่าแม่เขาเกิดวันไหนเราก็สลายร่างเขาวันนั้น
พอดีเลยค่ะพระอาจารย์
เนาะคืนคืนกลับสู่ธรรมชาติวันนั้น
ใช่ใช่ค่ะใช่
อืม นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวมาคุยใหม่ สำหรับญาติโยมทุกท่านเนาะวันนี้ งานศพของคุณแม่ประทุมคุดอรัญแปดสิบห้าปี คือจริงๆเต็มพรุ่งนี้ นะเต็มแปดสิบห้าในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะปลงศพเผาศพในวันพรุ่งนี้ จริงๆพอเผาศพในโยมเผาเสร็จแล้วกระดูกจะลอยทะเลก็ได้นะลอยอังคารลอยทะเล คนเขาก็มักจะไปพูดเล่นกันว่าลอยอังคารทำไมไปลอยวันพุธลอยอังคารทำไมไปลอยวันจันทร์วันเสาร์มันไม่ใช่ลอยอังคารลอยอังคารต้องลอยวันอังคารมันไม่ใช่หมายถึงวัน ลอยอังคารนี่ก็คือรอยเถ้า ลอยเถ้ากระดูก นะขี้เถ้ากระดูกนะก็ลอยทะเลไป ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกโยมไม่ได้ผิดอะไรว่า บางคนบอกเอาพ่อแม่ไปลอยทะเลเอาพ่อแม่ไปทิ้งทะเล อย่าไปติดกับคำว่าไปทิ้งทะเลไป อ่าอะไรนะ ลอยเป็นกาลกินีไปอย่าไปอย่าไปติดตรงนั้นเลย เขาอาจจะทำเป็นอุบายว่าเห็นทะเลครั้งใดก็นึกถึงแม่นึกถึงพ่อ นะแล้วทะเลเป็นผืนน้ำที่ มีปริมาณกว้างที่สุด ในพื้นโลกนี้ด้วยนะ สามในสี่ พื้นน้ำเนี่ยสามในสี่ของของผิวโลกเลยนะ แต่จริงๆก็พื้นดินนั่นแหละโยมพื้นดินเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าน้ำมันทับดินอยู่ <laughs> น้ำลอยอยู่กลางอากาศไม่ได้หรอก จริงๆพื้นดินเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่น้ำไปทับดินอยู่ในที่เป็นหลุมเป็นแอ่งก็เลยกลายเป็นทะเลที่กว้างใหญ่เป็นมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ อ่างั้นเวลาพอใครเขานำศพนำกระดูกแม่กระดูกพ่อไปลอยอังคาร ก็อย่าไปว่ากันว่า เอาไปลอยทำไม นะก็เห็นทะเลเมื่อไรก็นึกถึงพ่อแม่เมื่อนั้น พอมีโอกาสที่เราจะเห็นทะเลมากเลยนะเพราะเราไปในโลกนี้ก็มีพื้นที่ที่เป็นน้ำเซ็กสามในสี่ส่วน ในโยมผ้าไตรเหล่านี้เวลาใครไปทำบุญงานศพ ก็อโมทนาผ้าไตรกับเขานะ ถึงเราจะไม่มีเงินซื้อผ้าไตรเราก็อนุโมทนากับเขา ว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ ขอชื่นชมยินดีแสดงความปีติใจ กับผ้าไตรขออนุโมทนา นะเราก็มีส่วนร่วมในบุญของเขาแล้ว เนี่ยเราเห็นธูปที่หน้าโลงศพ โยมจะสังเกตไหมว่า ธูปที่หน้าโลงศพเนี่ยทำให้ เด็กตั้งคำถามเหมือนกันว่าทำไมต้องจุดไว้ตลอดทั้งคืน คือเขาก็มีความเชื่อนะเป็นความเชื่อว่าตอนเป็นๆเราก็ไหว้พระสวดมนต์จุดธูปจุดเทียนกันแล้วก็กลิ่นธูปควันเทียนมันก็คุ้นจมูกเราอยู่ นะพอไหว้พระแต่ละครั้งก็จุดธูปทุกครั้งมันก็เลยทำให้รู้สึกคุ้นว่าได้กลิ่นนี้กี่ทีก็ สวดมนต์ทุกที นึกถึงพระทุกที งั้นเขาก็เลยมีความเชื่อกันว่างั้นถ้าหากว่าผู้ตายเนี่ย นะตอนนี้ ถ้าหากว่ายังมีบางอย่างนะบางอย่างนะคือจิตวิญญาณต่างๆที่แตกสลายออกไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้ารับรู้ได้ นะก็อาจจะ ยังรับรู้ นะแล้วได้กลิ่นธูปปั๊บก็อาจจะนึกถึงภาพที่ตัวเองกำลังไหว้พระสวดมนต์ ก็อาจจะทำให้ นึกถึงพระได้แล้วจิตเป็นสุคติในขณะนั้นก็ได้อะไรเงี้ยแต่ความจริงแล้วก็ไว้เตือนคนเป็นทั้งนั้นละโยมไม่ ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือไปจากการเตือนคนเป็นๆว่าคนตายเข้าไปแล้วนะจิตเขาดับไปแล้วนะ จิตเขาดับไปแล้วเขาไปสู่ภพภูมิใหม่ของเขาแล้วแต่เรานี่สิวันนี้กำลังทำดีทำชั่วทำอะไร เห็นไหมโยมเนี่ยดอกไม้จันทร์ต่างๆเหล่านี้ ก็เอาไว้เพื่อเตือนคนเป็นๆทั้งนั้นเลยเตือนคนเป็นๆทั้งนั้นเลย นะ ไหนกงไปไหนแล้วอ่ะ กงเท่าไหร่นะแปดเก้าเก้าสิบเท่าไหร่นะ อ๋อแปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดครับ
อืม ทีนี้ก็จะเหงาเหงานิดนึงแล้วเนาะคนอยู่กันมาตั้งหลายสิบปีอะเนาะ
ก็ ก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
เนาะ คนหายไปคนนึงอะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะบอกลูกๆเขานะบอกว่าให้เปลี่ยน ปรับเปลี่ยนอะไรในบ้านนิดหน่อยมันจะได้ไม่ต้องนึกถึงแม่มากนักอะไรเงี้ย
อืมครับครับ
คนพอนึกถึงกันแล้วมันก็จะมีทีเหงาเหมือนกันนะอันนี้น้องสาวคนเล็กใช่ไหม
จ้ะ
น้องสาวคนเล็กอายุเท่าไหร่นะ
แปดสิบสองค่ะ
แปดสิบสอง อืมแล้วนี่กงเก้า เออแปด
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดแปดเจ็ดแปดสอง มีพี่น้องอยู่สี่คน
สี่คนเสียไปคน
คน คนโต
สี่คนเสียไปคนหนึ่ง
คนโตเก้า
อ่า
เก้าสิบเจ็ด
ลุงประชุมอ่ะเนาะลุงประชุมเก้าสิบกว่า
ค่ะ ค่ะลุงประชุม
ติดเตียงแล้วอยู่กับบ้านแล้ว
ค่ะ
เนาะก็ทยอยทยอยตายตายกันไปแหละ นะไม่รู้พระอาจจะไปก่อนโยมพระอาจจะไปก่อนโยมก็ได้นะเนี่ย
เปล่า ครับครับเออครับเออ
มันไม่แน่นอนเนี่ยดูสิ เราเอาไปเส้นคนเอาไปเส้นคนตายเนี่ย คนตายเขาไม่เห็นได้กินเลยนะเขาไว้เตือนคนเป็นๆนะว่าตอนเป็นๆนี่ก็เลี้ยงดูพ่อแม่ให้ดีนะให้กินตอนเป็นดีกว่าเอามาเส้นตอนตายเขาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู ของเนี่ยจะไปฟังอะไร
ทำไมอ่ะฝังทำไมอ่ะ
ชุดเนี่ยที่ว่าคนคนโบราณเขาว่า
อ๋อ
ไม่รู้กันว่าเปล่าเปล่า
<laughs> จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะลูกหลานเอามากินต่อได้เลยเนี่ย
ป่าเจ้าป่าเจ้ากินไม่หมด
อย่างน้อยๆเราเออใช่อย่างน้อยๆเราก็ยังรู้สึกว่าเราได้กินของที่เหลือจากพ่อแม่
ป่าเขาว่าเขาว่าจะไปฟังว่าอาจารย์ผมมนต์เขา
เออ
เออเขาเขาจะไปฟังไหนบ้างว่าของของที่เหลือเนี่ย
อย่า อย่าไปฝังเลยเนาะ
เดี๋ยวท่านจะไปต่อที่ไหนคะ
อ่าก็เดี๋ยวจะกลับวัดแล้วโยม
โอ้จะ
กลับวัดกลับวัดเหนื่อยแล้ววันนี้ เนี่ยเมื่อกี้คนก็เต็มศาลาพระอาจารย์ก็บรรยายธรรมเรียบร้อย
ครับไอ้ที่ที่ตายไม่เกิดป่ะอาจารย์นะป่า
นะ อืม
ป่าป่าที่ผม
แหมวันนี้เราดู
ป่าป่าผมผม
ตาแดงเหลือเกินนะตาแดงเหลือเกินนะ
ป่าว่าผมถามอาจารย์ดูจิตตายเนี่ยไปเกิดป่ะครับอ่าผม
อ๋อตายเขาก็ต้องไปเกิดอยู่แล้ว
ป่า
ตายเขาก็ต้องไปเกิดอยู่แล้วนะแต่เขาก็จะไปเกิดเป็นอะไรอ่ะมันแล้วแต่บุญแต่บาปเราอ่ะ
เนี่ย เออป่าป่า ป่าป่าผมผมผมมนต์อาจารย์ดีกว่า ผมว่าอะไรก็ดูเลยมันจะไปเกิดป้าดีกว่าอ่า
อ๋อ
อ่าผมผมถามอาจารย์ดีกว่า
คือตายแล้วก็ต้องไปตามกรรมมาแหละ
เหรอ
เนาะ
เออดีว่าผมมาถามดูดีว่า
เราเราเรามีหน้าที่ทำความดีไว้ก็พอ
ป่า ป่า
ใช่ป่ะ ใช่ไหมคะ
ป่าเออ
ยิ้มหน่อย
อาจารย์อาจารย์
หืม
ผมมาถามว่าเดี๋ยวก็ดูมันจะไปเกิดป้าดีว่า
นี่อย่าโทรศัพท์ไปใกล้ตานะ
อ่ะ
เดี๋ยวแสบตาเดี๋ยวตาบวม เดี๋ยวตาบวม
มา ป่าอาจารย์อาจารย์ ที่เผาได้เรืออาจารย์อาจารย์ผมว่าโมได้ดีว่าเรือก็ดูมันจะไปเกิดป้า
เนี่ย แม่ แม่ยังตัวขนาดนี้แล้วเนี่ย
ป่าผมถามดูว่า
แม่ยังตัวขนาดนี้แล้ว
ป่าผมถามอาจารย์ดีว่าเรือก็ดูจะไปเกิดป้า
เกิดทุกคน ตายแล้วเกิดทุกคนยกเว้นพระอรหันต์นั่นแหละ
ผมว่าผมมันเกิดอาจารย์ ผม
คุณน้อยก็
ค่ะ
เนาะพรุ่งนี้ก็ทำศพแม่ให้ดีที่สุดแล้วกันเนาะ
จ้ะจ้ะ
มันเป็นช่วงเวลาสุดท้าย
ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
เนี่ยพระอาจารย์ว่า ในงานศพเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดเหมือนกันนะว่าพี่น้องจะทะเลาะกันไหมอะไรไหมคือพระอาจารย์เห็นหลายงานที่พอทำงานศพแม่เลยกลายเป็น ไม่ดีเลยบางทีก็ขัดใจกันนะบ้างอะไรบ้าง ดังนั้นญาติโยมที่ฟังอยู่ทั่วไทยนะโยมตอนนี้ก็อยากจะให้ นะลองตรวจสอบดูบางทีงานศพพ่อแม่จัดได้ยิ่งใหญ่แต่สุดท้ายบางทีพี่น้องก็ทะเลาะกันก็มีเยอะเนาะ แต่งานนี้รับรองได้พี่น้องไม่ทะเลาะกัน
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่
เพราะแบบอย่างที่ดีเนาะคือแม่เขาไม่ได้ แม่เขาไม่ได้เคยทะเลาะกับพ่อให้เราเห็นเลย
ไม่ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะแต่อยู่มาไม่เคยไม่เคยได้ยินพ่อแม่ทะเลาะกัน
เนาะตั้งแต่เล็กมาจนผมหงอกเนี่ยนะ
แล้วไม่แล้วแล้วไม่
อืมไม่เคย
แล้วไม่เคยแบบว่ามึงก
อ๋ออ๋อมึงกูไม่มี
ู ไม่เคยไม่เคยแล้วหนูอยู่กับแฟนทุกปีก็ไม่เคย อยู่จนลูกเขาแล้วก็ไม่เคยพูดเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินพ่อแม่พูดมาก่อน
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยพูดให้ลูกคือไม่เคยพูดอะค่ะไม่เคยพูดมึงกูอะไรเงี้ยก็จะเรียกพ่อพ่ออย่างนั้นพ่ออย่างนี้แม่อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะจะเป็นอย่างนี้อะค่ะ
ใช่ เนี่ย เนี่ยญาติโยมทางบ้านเนาะคือ
ไม่ไม่
บางที สิ่งที่พ่อแม่ทำให้ลูกเห็น มีอิทธิพลมากกว่าแค่คำสอนเฉยๆนะแต่บอกลูกว่าอย่าทำอย่าทำแต่พ่อแม่ทำซะเองอันนี้ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ
เหมือนเหมือนซึมเศร้า
แต่นี่คือแต่นี่คือเขาทำมาจนเรารู้สึกว่าซึมซับนะว่า
ใช่ค่ะค่ะ
ซึมซับว่าเออเรา มันเป็นเรื่องปกติไปอะถ้าจะบอกว่าบ้านนี้เคยเคยใช้คำหยาบคายที่สุดอะ มึงกูไม่เคย ไม่เคยมีใส่กัน
ค่ะ
เนาะ
ไม่ไม่เคยได้ยินพ่อแม่พูดกัน
อย่างมากก็อาจจะชักสีหน้านิดหน่อยมันโดยธรรมชาติอะเนาะ
เหมือนแม่มากแม่เขาจะพูดแต่พ่อเขาก็จะนิ่งๆอะค่ะพ่อก็จะบอกว่าพูดอยากพูดก็พูดไปอะไรเงี้ย
อืม อยากพูดก็พูดไป
พ่อเขาจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะใจดีค่ะ
อ่าดีเนาะก็ทำศพทำศพแม่ให้ดีที่สุดแล้วกัน
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์นำโยมไหว้พระสักแป๊บหนึ่ง อาโยมไหว้พระกันเนาะ
คุณร้านอยู่ที่
ตั้งใจตั้งใจ
ต้องมีต้องมีแบบ
จะมีคนที่ <laughs> เหมือนจะไปดื่มมาหรือไงปกติวัดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีนะโยมนะที่จะไปดื่มไปอะไร นะ แต่มีหลงหลงบ้างแหละ
ประเด็นก็มีรู้มา
<laughs> เขาก็พูดพูดเยอะอยู่ข้างหลังนะแต่มานึกก็ต้องคอยกันไว้ ตั้งใจนะโยมนะไหว้พระกันสักนิดหนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บางก็
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ กายเยนะวาจายะวะเจตาสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทธัมเมสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทโธธัมโมสังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตเรสังวริตุงวพุทเทธัมเมสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในการต่อไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทางเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทางเมยาตินังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครูปัชฌายาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุครูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข ข้าพระเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานขออานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนี้จงเป็นพระวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่ง ให้ข้าพระเจ้าเกิดสติปัญญาญาณไวยชาญฉลาดทุกภพทุกชาติตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเทอญ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ สาธุ วันนี้ขออนุโมทนาบุญกับโยมทุกท่านที่ร่วมสวดมนต์ด้วยกัน วันนี้ก็ได้โยมเฮียบุญชัยมาส่งเหมือนเดิม ก็ภารกิจกลางวันจบแล้วก็มาเป็นงานบุญกลางคืน เนี่ยเราต้องกลับทีหลังเขาหมดทุกทีเลยนะดูสิไปแต่ละที่นี่เหลือ อุ้ยเหลือเด็กตัวกระเปียกเดินอยู่คนเดียวเดี๋ยวไปดูก่อน ฮัลโหล Good night นี่ ไอตัวจิ๋วตัวจิ๋ว มานี่ก่อน นี่สวัสดีคุณยายก่อนแล้ว นี่สวัสดีคุณยายก่อน สวัสดีค่ะคุณยาย ไหนว่าสินี่นี่อย่าเพิ่งไปสิโหโยมแล้วดูสิทิ้งไว้คนเดียวเนี่ยดู สวัสดีคุณยายก่อน สวัสดีค่ะหนูจะไปนอนแล้วนะคะ หืม จะไปนอนที่ไหนอะแม่ไปไหนอะ ฮะแล้วแม่ไปไหนอะ มาตรงนี้เดี๋ยวตกบันไดมาตรงนี้ก่อนมานี่ก่อน เดี๋ยวตกบันได เดี๋ยวตกบันได เดี๋ยว ปิดประตูก่อนดีกว่า เนาะ เดี๋ยวตกบันได อืม เนี่ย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 มันจะหนีบมือเอาไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงลูกล้อน่ะมันจะหนีบมือ ไปไป อ่ะโยมเนาะเดี๋ยวจะเดินทางกลับวัดแล้วอ่ะแม่เข้ามาแล้ว นี่ที่มาดูน้องที่เดี๋ยวก็เลยตกบันได เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับ ระยะทางประมาณกี่กิโลนะ อย่างน้อยก็ประมาณยี่สิบโล
ไปกลับยี่สิบโล
เกือบยี่สิบโล อืม อ่ะไปละเนาะโมทนาบุญสาธุ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ได้มาปรงศพคุณยายเนาะ ก็ลูกๆเขาก็ทำงานศพกันเต็มที่แล้วโมทนาสาธุ